ไปยังนะ
เอารถคันนี้ติไป
ไปกลับ คันนี้เหรอ ไปละ
ระยองก็ไปมาแล้ว
ไปมา
เห็ดยุคากำลังเกิดนะคะนี่ค่ะเห็ดยุคากำลังเกิดจ้านี่ค่ะ วันนี้พาพี่พาน้องเข้าป่านะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องตีพาทุกคนมาเข้าป่าหาเก็บเห็ดนะคะมาบ้านแม่หญ่าทั้งทีลูกไผ่ก็ลุยป่าอย่างเดียวเลยนะคะวันช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนเนาะฝนกำลังตกเห็ดยุคากำลังเกิดเลยนะคะเห็ดยุคากำลังเกิดวันนี้ก็เลย พาเข้าป่ายุคาอยู่บนภูเขานะคะทุกคนแต่ว่าข้อห้ามนะคะ การที่จะมาเก็บเห็ดแต่ละคนต้องดูให้ดีนะคะบางพื้นที่เพื่อนไม่ให้เข้าเก็บนะคะแต่วันนี้น้องตีเข้ามาเก็บที่ อ่าสวนญาติพี่น้องนะคะก็คือเพื่อนพามาเก็บนะคะตรงไหนอ่าเพราะว่าตีก็ไม่ใช่คนแถวนี้เนาะพอดีพี่น้องญาติพี่น้องอยู่ที่บ้านบนเขาหรือว่าเนี่ยอ่าหลานแม่ เนี่ยพามาเก็บนะคะมากับแฟนนะคะทุกคนก็เลยพากันมาเก็บดูนะคะว่าดูนะคะบรรยากาศน่าอยู่มากๆเลยนะคะ ฝนก็ครึมๆฟ้าครึมฝนเห็ดกำลังเกิดนะคะเห็ดกำลังกีเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวหาเก็บเห็ดกันก่อนพูดเยอะเดี๋ยวจะไม่ได้เห็ดนะคะอย่างน้อยก็ได้ไปแกงใส่แกงหน่อไม้ก็ยังดีนะคะทุกคนนะคะ เรามาเก็บเห็ดกันนะคะ วัน วัน เราก็เก็บเห็ดเพื่อนเก็บได้แต่ตีเก็บไม่ได้ค่ะทุกคน <laughs> เพื่อนเดินมาทีหลังยังเห็นน่ะ อู้ตาดีขนาดเลยนะคะ ตีเก็บไม่ได้นะคะตีไม่เห็นเห็ดเลย โอ้เห็ดอยู่แบบนี้นี่เอง โอ้มันกำลังจีเยอะเลยนะคะทุกคน ว่าเป็นตอนเย็นหรือว่าพรุ่งนี้มาเก็บเยอะเลยนะเนี่ยโอ้โห เนี่ย กำลังจีขึ้นมาตั้งเยอะนะคะ โอ้เพื่อนเพื่อนเก็บกันแบบนี้นี่เอง เห็นแล้วเห็นแล้วเห็ดน่ะว้าวนัวค่ะกำลังจีขึ้นมาตั้งเยอะ ดอกมันจีไม่น่าล่ะถึงไม่เห็นนะคะ เนี่ยค่ะเหยียบเป็นเบนเตะเตะเลย ตีไม่เห็นเห็ด <laughs> เหยียบเห็ดเบนเลย <laughs> โอ้ นะคะ ไม่เห็นเห็ดนะคะตาตาเบอร์ เห็ดกำลังจีขึ้นมานะคะเนี่ย กำลังจีตะเปะเตะเปะนะคะ โอ้ยดอก ตีไปหักดอกหล่นหมด นะคะ นะคะเราต้องเขี่ยนะคะถ้าไม่เขี่ยไม่เจอนะคะทุกคน นะคะ คุณเห็นเห็ดไหม เนี่ยค่ะ นี่ก็เห็ดนะคะนี่ค่ะ เห็ด อันนี้ก็เห็ดนะคะ นะคะ อันนี้ก็เป็นเห็ดยูคานะคะ นะคะ นะคะ นะตัวนี้นะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เห็ดนะคะ ก็เรื่อยๆแต่เป็นเห็ดยูคาทั้งนั้นเลย พอได้ใส่แกงหน่อไม้ก็ยังดีนะคะ นะคะ นี่ค่ะ อ๋อจะพุ่งไปไกลขนาดนั้น น้องตีได้เห็ดอยู่นะคะ นะคะ ดอกนี้ นะคะดอกมัน โอ้โหตัวนี้เป็นเป็นค่ะ เขาจะอยู่แบบนี้เลยค่ะ นะคะเขาอยู่แบบ ตรงนี้ดอกกำลังกีเยอะเลยสิค่ะ กำลังกีเยอะเลยนะคะ ดอกนี้ ตัวนี้ดอกกี ฝนก็ตกนะคะ สักพักก็คงถ่ายทำไม่ได้ <coughs> นะคะ กำลังกีตะเปาะตะเปะนะ อืมดอกหัก ดอกหักอีกแล้ว โอ้คนมาเก็บเห็ดเยอะเหมือนกันนะ อย่างกับงานบุญนะคะ <laughs> อย่างกับงานบุญพระป่านะคะมาเก็บเห็ด คนมาเยอะมาก ดอกนี้ เราเจอเห็ดแล้วนะคะ นี่ค่ะอันนี้จะเป็นเห็ดยูคานะคะ มันกำลังจีนะคะ กำลังขึ้นเลยค่ะนี่ค่ะ โอ้ย คอหักแล้ว <laughs> มันกำลังจีเยอะอยู่นะคะ นะคะ นี่คอหักแล้วค่ะ อืมคอหักอีกแล้ว กำลังจีขึ้นมาเลยนะ ทุกคน ฮึบนะ มันเป็นดอกกีนะคะ นี่ค่ะดอกนี้ นี่เห็ดอะไรเนี่ย ดอกนี้ ถ้าไม่เขี่ยไม่เห็นเลยนะคะ เก็บเห็ดกันเลยนะคะ ฝนตกถ่ายได้ไม่ต่อเนื่องนะคะ ระวังเจอเห็ดพิษนะคะ ว่าน้องตีเห็นนี่จะมีเห็ดพิษด้วยนะคะ ระวังเห็ดตายเบื่อนะคะ ไม่รู้ว่าแฟนไปไหนแล้วนะคะอยู่ป่าคนเดียวเงียบเหงามากนะคะแต่ไม่ ไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนแล้วนะคะ <laughs> จะหลงป่าหรือเปล่าเนี่ยข้างล่างนี่ก็น่าจะ เดี๋ยว ไม่รู้ว่าแฟนอยู่ไหนนะคะเดี๋ยวก็หาอยู่แถวๆนี้นะคะรอแฟนก่อนนะคะ นั่นแหละค่ะ นะคะ ป่าน่าอยู่มากๆเลยนะคะเงียบสงบดี แล้วก็เพิ่นข้างบนนี้ส่วนมากเพิ่นจะปลูกไม้ยูคาไว้นะคะกับ ยางพารายางพาราก็เยอะนะของญาติพี่น้องลงไปข้างล่างเนี่ยค่ะ ญาติพี่น้องโอ้ขึ้นมาบนเขาเลยนะคะขึ้นมาบนภูเขาเลยแต่ว่าที่นี่เป็นไร่ของเนาะอ่า หลานของแม่นะคะถึงมาเก็บได้เราจะไปเก็บสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะคะเก็บเห็ดนะคะ นั่นแหละค่ะฝากเตือนทุกคนไว้นะคะว่าแถวนี้บางจุดเพื่อนก็ให้เก็บบางจุดเพื่อนก็ไม่ให้เก็บการที่เราจะเข้าเก็บเห็ดเราต้องดูให้ดีนะคะว่าเขตไหนเขาห่วงห้ามและเขตไหนเขาไม่ห้ามนะคะ เก็บได้นะคะเก็บได้เห็ดแต่ว่าบางจุดเพื่อนห้ามไว้เพื่อนจะเขียนป้ายห้ามไว้นะคะทุกคนนะคะฝากเตือนทุกคนไว้นะคะอย่าเข้าไปเก็บเห็ดสุ่มสี่สุ่มห้านะคะโดนแน่ๆนะคะนั่นแหละค่ะก็เดี๋ยวเราเก็บเห็ดกันต่อนะคะหาไปเรื่อยๆนะคะหาโหลแฟนอยู่ข้างล่างนี่แหละค่ะเพราะว่าตีเองไม่รู้ ไม่รู้พื้นที่นะคะก็ เข้าป่าหาเก็บเห็ด เป็นครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะคะในรอบการทำ YouTube เมื่อปีก่อนก็มานะคะก็มาเก็บอยู่ที่เดิมนี่แหละค่ะก็มาเก็บอยู่ที่ป่ายุคาเหมือนเดิมนะคะนั่นแหละค่ะเราหาเก็บเห็ดกันก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้พัดกับแฟนแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าแฟนไปทางไหนนะคะแต่ตีก็ลองลองอ่าหาหาแถวนี้ดูนะคะ เดี๋ยวเราหาเก็บเห็ดกันนะคะ เพราะว่าน้องตีเดินมานี่ก็เจออีกหยุ่มหนึ่งนะคะขาตั้งกล้องเอามาอยู่แต่ว่าไม่ได้ฝนตกนะคะฝนตกเลยไม่ได้ไซส์นะคะ ทุกคนนะคะเดี๋ยวเราหาเก็บเห็ดกันก่อนนะคะค่ะทุกคนเห็ดที่เราเก็บได้วันนี้นะคะค่ะเยอะอยู่นะคะสวยมากเลยนะคะ
ถ้าเป็นถ้าผมไปอันพุทธเบิกไปยังนะ
เอารถคันนี้ติไป
คันนี้เหรอ
ไปกรุงเทพคันนี้เหรอดิ
ครับคันนี้เหรอพัทยาระยองพาคันนี้เหรอไปทัวร์ไทยเหรอ
ระยองก็ไปมาแล้ว
ไปมาสองเทียแล้วเด้
ไปโน่นกันดิสองคน
ครับไปเพชรบูรณ์ผมเรียนที่จังหวัดมือเดียวอะโคราชสระบุรีลพบุรีเพชรบูรณ์
น้ำมันเบิดจังหวัดพันกว่า
พอดอกของมันหกร้อย